Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับพาเพื่อนมาอยู่ในรายการหนุมานวัดสร้างนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาใบรายการมาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะนี่นะครับหนุมานวัดสร้างนะครับ จะอยู่ใน ใบรายการในเหรียญเสมาเลยนะครับ รายการที่ 24 นะครับเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับ รายการที่ 24 นี่นะครับ นี่นะ นี่นะ เห็นนะ รายการที่ 24 นะครับหนุมานแกะไม้คูณไตรพายนะครับ การจัดสร้างอยู่ที่ 2565 ตามพศเลยนะครับ ราคาจองนะครับ ราคาออกจากวัดนะครับ 1,500 นะครับ ราคาออกจากวัดนะ แต่พอวัดส่งให้ศูนย์จองแล้วก็ไม่ใช่ราคานี้นะครับ ก็ราคาเขาก็จะบวก เพิ่มนะครับ นะครับ นี่การจัดสร้างเท่านี้นะครับ อันนี้หลุดจองมานะครับ หลุดจองมา2ตัวนะฮะ ก็จองไว้แล้วนะครับ ไม่เอานะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมอุตส่าห์ให้ใจไปเต็มที่นะครับ การจองนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะ ในกลุ่มนะฮะ การจองเนี่ย ถ้าอยู่ในกลุ่มพระนะครับ เขาจะไม่ให้ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า ก่อนที่คุณจะจองเนี่ย เขาจะมีอยู่2อย่าง ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าที่สนิทจริง ๆนะครับ เขาจะไม่เก็บ มัดจำเลยนะครับ ก็คือเขาจะเก็บจากครึ่งหนึ่งของราคาหนุมาน สมมุติว่าหนุมาน ราคาจองอยู่ที่1,500นะครับ เขาก็จะเก็บประมาณ750นะครับ เขาก็จะเก็บก่อนครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งตอนได้ของมาแล้วนะครับ เขาก็จะเก็บอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะฮะยกเลิกไม่เอานะครับ เขาก็จะยึดค่ามัดจำ นะครับ ในกลุ่มนะของกลุ่มศูนย์จอง แต่ละศูนย์จองเขาจะทำแบบนี้นะครับ แต่นี่คือผมเนี่ยให้เขาจอง แต่ผมไม่เก็บค่ามัดจำผมควักตังตัวเองออกไปให้ก่อน นะครับ ผลสุดท้ายคือผมก็ต้องมานั่งรับภาระ อยู่คนเดียวนะครับ ส่วนพวกคุณไม่ได้รับภาระอะไรเลยนะครับ การจองพระของผมนะครับ ผมบอกให้ผมจองพระแล้วผมโดนยอดลม ผมก็โดนอยู่คนเดียว นะครับ พวกพี่ไม่ได้โดนด้วย ผมเนี่ยต้องวิ่งหาพระในราคาบวกมาให้ ผมขาดทุนด้วยซ้ำไปนะครับ จองพระก็ไม่ได้ นะครับ แถมต้องมาเสียตังค์ไปปิดพระในราคาบวกมาให้ นะครับ การที่จะจองพระใครที่จะจองพระ จองแล้วขอให้เอานะครับ จองแล้วขอให้เอานะ อย่าจองแล้วอย่ามาโยนภาระให้คนอื่นเขานะครับ ถ้าใครพร้อมคิดที่จะจองรับได้นะครับ จองเถอะครับนะจะได้ราคาที่ถูก แต่ถ้าใครไม่พร้อมโอน ผมบวกราคาแน่นอนนะครับผมบวกราคาแน่นอน นะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับผมได้มาในราคาที่บวกเนี่ย พอพักออกแล้วผมมาบวกเพิ่มอีกนะผมไม่เชื่อว่าจะขายเท่าเดิมนะ ผมขายตัวละ 5,000ผมขายราคานี้เลยนะฮะนะไม่มีใครเอาผมก็เก็บนะ เพราะว่าของวัดสร้างยังไงก็ ขายได้อยู่แล้วนะอนาคตข้างหน้านะครับ เขาจะไม่เล่นวัดสร้างกันเหรอ นะฮะ ใช่ไหมครับ โอเคครับขอบ่นเท่านี้นะ <laughs> ขอบ่นนิดนึงนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวมารับชมกันครับ
รอลุ้นกันนะฮะ
นี่เดี๋ยวผมให้ดูหน่อยนี่ผมกำลังเก็บตังค์อยู่นะ จะไปปิดเจริญพรบนนะครับนี่ดูราคาของเนื้อล่างๆเลยนะครับ 5,200 5,500 โอ้โห คือแบบว่าสุดนะฮะสุดแรงมากนะครับ สุดเลยนะฮะนะเจริญพรบนพรล่างช่วงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมารับชม หนุมานกันเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ เขาสีค่อนข้างออกมาดีนะตัวนี้นะ โอ้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับนะตัวกล่องก็จะเป็นสีครีมแบบนี้นะครับด้านล่างเขียนว่าพระราชมงคลวชิราจารย์วงเล็บพัด วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์พ.ศ. 2565นี่เห็นเลยนะฮะ นะเดี๋ยวมารับชมหนุมานกันนะครับ เดี๋ยวขอออกแป๊บนึง มีฟองน้ำปิดอยู่ไหมไม่มีฟองน้ำหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่มีฟองน้ำปิดนะครับ โอเค มาดูกันเลยเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะฮะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน เฮ้ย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 ชึบชึบชึบ โอ้โห ผมได้เนื้ออะไรเนี่ย ก้นทองคำหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับโอ้ยหนุมานวัดสร้าง ผมได้ไม้คูณตายพายนะครับแน่นอนนะครับนะ ก้นก็น่าจะเป็นก้นทองแดงนะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ใช่นะครับน่าจะเป็นก้นทองแดงแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมขอเอากล่องออกก่อนนะครับ ขอเอากล่องออกก่อน โอ้โห ของวัดสร้างนะครับนี่หนุมาน โอ้สวยนะครับ ดูนะครับดูนะฮะ ตรงด้านล่างเนี่ยอุดกิ่งน่าจะเป็นกิ่งหรือเปล่านะเพราะเขย่า เนี่ยเห็นไหม นะครับนะ อุดอะไรก็ไม่ทราบนะครับนะ อุดกิ่งหรือเปล่านะครับนะ นี่ต้องเอาไปเลี่ยมไว้นะครับนะเพราะเป็นเนื้อไม้นะครับ สุดยอดนะครับโอ้โห ไม้คูณตายพาย เป็นรุ่นแรกนะครับนี่เก็บได้นะครับ หนุมานเก็บได้นะครับ ของวัดสร้างเองนะครับ วัดสร้างโดยตรงนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันครับ ผมได้เลขโค้ดโอ้โหนี่ถ้าไม่มีศูนย์นี่บ้าโถ1680นะครับโอ้โหนี่เลขอย่างดีเลยนะครับนะ เลขศูนย์ไม่มีค่าตัดทิ้งไปนะครับนะ168นี่ โอ้โหเลขรวยทางเดียวนะครับมา เจ้าคุณพัฒน์ บุญยกาโมนะครับ นี่ก็จะเขียนว่าชื่อรุ่นอยู่นะ อะไรเอ่ย นี่ปี65นะครับ นี่โอ้โห เดี๋ยวมารับชม ตัวต่อไปผมว่า น่าจะเป็นเสาศาลาไหมที่หายากนะครับนะ ผมว่าน่าจะเป็นเสาศาลานะที่หายากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับขอให้ได้เสาไม้เสาศาลาที่เถิด ไม้เสาศาลา ไม้อะไรเอ่ยเนี่ย ไม่เหมือนกันด้วย อู้สวยจัง อุ้ยสวยสวยเอ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้สวยเนี่ยด้านหลังก็ไม่เหมือนกันด้วยเนี่ย ใช่ไหมไม่เหมือนกันเนาะโอ้ตัวนี้สวยจัง โอ้สวยจริงๆครับตัวนี้นะ ไปซูมอะไรด้านหลังเนาะวะ นี่ ใช่ไหม พิมพ์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเนื้อไม้สวยนะครับนะ โอ้โห จะออกเป็นตัวแรกน่าจะออกเป็นสีเข้มนะครับสีน้ำตาล เฮ้ยนี่ผมได้เลข3หลักด้วยนะ โอ้โหเลขเรียงสลับ423โอ้โหนะฮะ เลขเรียงสลับกับร้ายกลายเป็นดีนะครับผมนะโอ้โหได้แต่เลขสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้ กิ่งนะเขาอุดกิ่งนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อุดกิ่งแน่นอนนะครับเนี่ยนะ นะโอ้ ตัวนี้สวยนะ เนื้อไม้เขาจะออกเป็นสีขาวๆแล้วก็มีเหมือนแกนไม้ดำๆดำๆดำนะปะทุ เหมือนกับลายออกคล้ายๆลายเสือเลยนะครับนะ โอ้โหนี่ โอ้สวยจริงเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกตัวหนึ่งอีกต้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าใช่ นี่เลยเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหมตัวนี้จะออกเป็นแบบ สีน้ำตาลหน่อยนะครับนะตัวนี้จะออกสีขาวเลยนะครับนะ พิมพ์เดียวกันไหม เพื่อนๆลองสังเกตที่พิมพ์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับนะ ใช่ไหม ก็เหมือนกันอยู่นะ น่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับนะ น่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับนะ พิมพ์เดียวกันพิมพ์เดียวกันแต่ไม่เป็นไรนะครับนะ ต่อจะให้เป็นแบบไหนผมก็เก็บนะครับนะ สวยๆแบบนี้ไม่เก็บได้ไง นี่โอ้โห โอเคครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับก็มาฝากไว้นะครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ขอคนละ1ไลค์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับใหม่ๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ พระปิดตาหลายๆรุ่นนะครับ ก็กำลังจะออกมาแล้วนะครับนะ กดติดตามไว้นะครับผมนะมีพระมาแบ่งปันแน่นอนนะครับนะ แต่ไม่ได้ในราคาจองนะครับใครที่ อยากได้ราคาถูกๆก็ไม่ได้นะครับเพราะพระออกจะออกแล้วนะครับนะ ก็โดนราคาบวกแน่นอนนะครับผมบวกแน่นอนนะครับนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ